ขว้างขวดด้านบนแล้วรับ
อยากโยนขวดโชว์ skill แบบมือโปรไหม คอร์สนี้สอนครบทั้งการผสมเครื่องดื่มและ flair bartender ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทั่วไปที่อยากโชว์เท่ๆ เจ้าของร้านที่อยากเพิ่มเสน่ห์ให้บาร์ หรือน้องๆที่อยากไปแข่งโชว์ เราสอนตั้งแต่พื้นฐานเข้าใจง่ายฝึกได้จริงใช้ได้ทั้งงานโชว์และบนบาร์ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ในวิดีโอหรือดูรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกนะครับ กับ Flair Class นะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ว่าด้วยเรื่องราวของการโยนขวดขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่จะไม่เหมือนกับ EP ที่ผ่านมานะครับ EP นี้เรียกว่า Sky Toss หรือว่าการขว้างขวดนะครับ เป็นทักษะการขว้างขึ้นไปข้างบนและรับนะครับท่านี้อันตรายต้องบอกว่าอันตรายจริงๆนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากนะครับ เพราะขวดมันจะลอยขึ้นตรงไปข้างบนแล้วตกลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มันจะต้องแบบต้องโฟกัสแนวทางของมันนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูนะ เห็นไหมเห็นนะลองดูนะดูอีกทีนึง มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งฉะนั้นมันจะมีความเสี่ยงมาก ถ้าเราโยนอย่างผมจะโยนฉีกออกไปก่อนเพราะตรงนี้มันจะติดเพดานดูนะครับท่านี้ต้องฝึกด้วยความตั้งใจพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นท่าที่อันตรายผมสำหรับผมแล้วถือว่าท่านี้เป็นท่าที่อันตรายที่สุดในการเล่นเลยนะครับ ฉะนั้นเริ่มฝึกจากขั้นที่1นะครับ จับขวดแบบนี้ สับข้อมืออย่างนี้ ฝึกข้อมือก่อนนะครับ ฝึกข้อมือก่อนโอเค โทษที ฝึกข้อมือก่อนนะครับดูด้านข้าง ฝึกข้อมือก่อน เห็นไหมครับสะบัดข้อมือจับแขน จับมือให้เป็นลักษณะแบบนี้ แบแล้วกำอย่างนี้ แล้วก็หักข้อมืออย่างนี้ก่อน ฝึกข้อมืออย่างนี้ก่อนนะครับ ฝึกข้อมือแบบนี้ เสร็จยก step 2ยกขวดขึ้นมา สับข้อมือแบบนี้ จนชินก่อนนะครับ จนชินก่อน จนชินก่อน อย่าเพิ่งปล่อยนะฮะ จับจนชินจนรู้สึกแล้วมองเห็นทิศทางของขวดมันจะขึ้นไปแล้วนะครับ ดูให้ดี มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดูอีกครั้ง จากข้างล่างฝึกให้ชินก่อน ฝึกให้ชินก่อน ชินเสร็จแล้วยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ครั้งที่หนึ่งในการปล่อย ครั้งที่หนึ่งในการปล่อย ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับสะบัดข้อมือเล็กน้อยให้หมุนเพียงแค่หนึ่งรอบดูนะครับ ดูนะครับ อีกทีหนึ่งนะสะบัดข้อมือให้ชินก่อน ปล่อยขึ้นไป เบาๆ ใช้ข้อมือในการดันแขนขึ้นมานะครับหนึ่งรอบ เห็นไหมครับ อย่าใจร้อนนะ เพราะมันตกมาเข้าหน้าผากเลยนะท่านี้อันตรายนะครับ ดูนะ อีกทีหนึ่งสะบัดข้อมือเบาๆ แล้วใช้แขนดันขึ้นไปนิดนึงเพื่อให้รอบขวดนั้นมันหมุนแล้วตกมาพอดีนะครับ step ที่2นะครับ หลังจากที่1ดูครั้งที่1ครั้งที่1เราได้หนักได้ที่แล้ว หักข้อมือให้มากขึ้นเป็น2รอบ นี่นะครับหักข้อมือให้มากขึ้นเป็น2รอบจับสะบัดเข้าไปแล้วสะบัดไปแล้วมือให้อยู่ที่เดิมดูนะครับสะบัดไปปุ๊บขวดมันจะลอยขึ้นใช่ไหมให้มืออยู่ที่เดิม แล้วก็รับอย่าเอามือลงอย่าเปลี่ยนท่ารับเป็นอันขาดนะครับดูนะดูมือผมนะตอนนี้ให้ทุกคนดูมือผม สังเกตมือผมอีกที มือผมจะอยู่ที่เดิม เป็นไงบ้าง ยังไม่แตกเนาะโอเคดูนะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มือจะอยู่ที่เดิมขวดจะขว้างขึ้นไปข้างหน้าข้างบนนะครับจะเฉียงไปข้างหน้านิดนึงขึ้นไปข้างบนนะครับดู สะบัด2รอบให้แรงขึ้น เห็นไหมครับการใช้พอรอบ2ปุ๊บเนี่ยจะใช้แรงดันเนี่ยสั้นลงแต่ว่าใช้ข้อมือมากขึ้น เห็นไหมเรียกว่าหักข้อมือ ดูนะครับ ดูด้านหน้า ท่านี้ถ้าเป็นลักษณะที่ดีที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะโยนสองข้าง นะท่านี้มันจะใช้ในอนาคตได้เปลี่ยนมือโอเคนะครับเปลี่ยนมือโอเครับเปลี่ยนมือรับโอเคอีกทีนึง เห็นไหมครับเปลี่ยนมือรับ มือข้างที่รับก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ลองดูอีกทีนึงนะครับเริ่มต้นด้วยการฝึกแบบนี้ จากข้างล่างก่อนฝึกข้อมือให้ชิน ข้อมือให้ชินดูน้ำหนักนี่คือน้ำหนักที่เราจะสะบัดเพียงหนึ่งรอบนะครับนี่คือน้ำหนักที่เราจะสะบัดสองรอบ ดูใหม่นะนี่คือน้ำหนักที่ผมจะสะบัดหนึ่งรอบ ดูนะครับน้ำหนักที่ผมจะสะบัดหนึ่งรอบ อีกครั้งหนึ่งนี่คือน้ำหนักหนึ่งรอบ นี่คือน้ำหนักสองรอบ สองรอบ เห็นไหมแรงเหวี่ยงหรือแรงการหักข้อมือจะต่างกันเนี่ยผมต้องการแค่หนึ่งรอบผมจะฝึกประมาณนี้ ก็คือหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งเนี่ยลองดูหนึ่ง สังเกตนะ หนึ่ง หนึ่งเห็นป่ะแต่ทีนี้ต้องการสองสองมันจะเร็วมากนะครับ การสะบัดข้อมือจะเป็นลักษณะแบบนี้ดูที่หักข้อมือมารอตรงนี้ พลิกข้อปุ๊บหักพลิกข้อมือมาแขนข้อศอกอยู่ที่เดิม ดูนะปุ๊บยกขึ้นไปเลย ทีนะดูนะหักข้อมือมาตั้งบิด พลิกขึ้นหนึ่งโดดขึ้นไป นะครับประมาณนี้เลยนะฉะนั้น การเล่นท่านี้ต้องค่อยๆเป็นไปเป็นไปเรื่อยๆนะครับอย่าพรวดพลาดอย่าใจร้อนนะท่านี้เพราะว่ามันเข้ามาที่หน้าและที่สำคัญถ้าเราโยนขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าอันตรายให้ถอยตัวออกมานะครับไม่ต้องยืนอย่างนี้นะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยท่านี้โอกาสเสี่ยงสูงให้ถอยตัวออกมาทันทีโยนออกไปปุ๊บถอยออกมาแล้วรับได้ก่อนนะครับฝึกแรกๆให้ถอยตัวออกมาก่อนนะดูอีกทีนะ เพื่อ save ตัวเองก่อนนะครับขว้างขึ้นไปถอยหลังออกมารับ ขว้างขึ้นไปตามองไว้ตลอดตามองขวดตลอดนะดูอีกที เห็นไหมถอยตัวออกมา แรกๆถอยออกมาก่อนนะครับยังไม่ต้องไปยืนสู้กับมันถอยออกมาก่อน ย่อตัวลงมามองคอขวดตลอดมองจุดสีดำของขวดนี้ให้เห็นนะครับแล้วก็รับแขนคือถอยตัวออกมาแต่แขนอยู่อย่างเดิมอยู่มุมเดิมดูแขนนะ เห็นปะผมถอยตัวออกมาแต่มือมันจะตั้งอยู่ที่เดิม โยนขึ้นไปยังไงแขนจะอยู่มือจะอยู่อย่างนั้นเห็นปะเพื่อรอรับมันนี่ นะครับอ่ะลองดู ตามที่บอกทริคอันนี้คือสะบัดข้อมือที่1ก่อน สะบัดข้อมือที่2ก่อน แรงที่1แรงที่2ขวดเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ขวดเริ่มต้นจากตรงนี้ขวดจะไม่เริ่มต้นจากตรงนี้นะจะเริ่มต้นจากตรงนี้ แล้วก็สะบัดข้อมือไปสำหรับ2นะท่านหนึ่งเนี่ยสามารถจะขึ้นจากตรงนี้ได้ สามารถขึ้นจากตรงนี้ได้เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้ได้ ขึ้นมาอย่างนี้ได้ นะครับอย่างนี้ได้ แต่2มันต้องขึ้นมาใช้จุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทของมันนะให้ลึกหน่อยแล้วก็บิดข้อมือขึ้นไป นะครับอ่ะดูครับ เห็นไหม โอเคหวังว่ายังไม่มีใครบาดเจ็บนะครับท่านี้ หายไปเพราะว่าเราหายไปหลายอาทิตย์ละเรากลับมาท่านี้ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ตื่นเต้นเพิ่มขึ้นนะครับโอเคเราเจอกันต่อไป
อัปเดตคลาสได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาเที่ยง
Thank you.